หน่วยวันครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูเปี้ยกันต่อเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันครูกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำขวัญวันครูกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำขวัญวันครูกันนั้น คุณครูก็มีเพลงสนุกๆเกี่ยวกับคุณครูมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้วเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กเอ้ยเด็กน้อย เจ้ายังด้อยการเรียน รีบรีบอ่านเขียนเรียนวิชา
คิดถึงเรื่องราวเมื่อคราวก่อนๆนั้น ที่เธอเคยยืนตรงหน้ากระดานเก่าๆ และชอล์กในมือที่คอยเล่าเรื่องราวกับถ้อยคำซ้ำๆที่เธอพร่ำสอน แต่เหมือนถ้อยคำที่จำไว้ ลางๆยิ่งนานวันก็กลับคมชัดยิ่งกว่าก่อน ดังเธอปลูกฝังคำสอนเอาไว้ในใจ ของเรา อยู่ไหนอยู่ไหนคิดถึงครูคนเดิมไม่รู้จะได้พบอีกหรือเปล่า เด็กน้อยวันนั้นวันนี้เพิ่งรู้เรื่องราว เพิ่งรู้ความตั้งใจจากครู สองแขนสองมือจะเป็นดังดอกไม้ ทุกนิ้วนั้นกลายมาเป็นดังธูปเทียน ยกขึ้นไหว้ครูผู้ทำให้ภาคเพียรได้อ่านและได้เขียนได้เรียนรู้ แต่เหมือนถ้อยคำที่จำไว้ ลางๆยิ่งนานวันก็ ก็กลับคมชัดยิ่งกว่าก่อน ดังครูปลูกฝังคำสอนเอาไว้ในใจ ของเรา อยู่ไหนอยู่ไหนคิดถึงครูคนเดิมไม่รู้จะได้พบอีกหรือเปล่า เด็กน้อยวันนั้นวันนี้เพิ่งรู้เรื่องราว เพิ่งรู้ความตั้งใจจากครู แต่เหมือนถ้อยคำที่จำไว้ ลางๆยิ่งนานวันก็กลับคมชัดยิ่งกว่าก่อน ดังครูปลูกฝังคำสอนเอาไว้ในใจ ของเรา อยู่ไหนอยู่ไหนคิดถึงครูคนเดิมไม่รู้จะได้พบอีกหรือเปล่า เด็กน้อยวันนั้นวันนี้เพิ่งรู้เรื่องราว เพิ่งรู้ความตั้งใจจากครู ครูที่ควรค่าการจดจำ อยากกลับไปกราบคุณครูสักครั้ง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงของคุณครูสนุกไหมคะ เด็กๆฟังแล้วเด็กๆคิดถึงคุณครูกันบ้างไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีคำขวัญวันครูมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เด็กๆอยากเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าอยากเรียนรู้แล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้คำขวัญวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ คำขวัญในปีนี้นะคะ พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จำคำขวัญวันครูกันได้บ้างหรือยังคะ ต่อไปคุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นด้วย เด็กๆอยากเล่นหรือยังคะ ถ้าอยากเล่นแล้ว เราไปเล่นพร้อมๆกันเลยค่ะ
การหาความสัมพันธ์ของภาพ เด็กๆต้องใช้ทักษะในการสังเกตนะคะ เด็กๆต้องสังเกตให้ดีก่อน โดยการมองและคิดหาคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มทำกิจกรรมเกมการศึกษาข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ มีเด็กยืนอยู่กับเลขหนึ่งข้างบนนะคะ นี่เป็นรูปของเด็กผู้หญิงผมยาวมากเลยค่ะ ที่ผมนะคะ ผมยาวมีความสัมพันธ์กับภาพไหนคะเด็กๆ ไปตัดผม ไปล้างมือ หรือไปซักผ้าค่ะ เด็กๆ คุณครูจะจับเวลานะคะ เด็กๆคิด แล้วค่อยตอบคุณครูนะคะ คิดออกหรือยังคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ผมยาวก็ต้องไปตัดผมนะคะ การที่เด็กไว้ผมยาวมากๆ หรือยาวเกินไปเนี่ย จะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองเราไม่พอนะคะ เด็กๆ เด็กๆ ควรจะไว้ผม ที่มันพอเหมาะพอควรนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดอยู่เสมอนะคะ เพื่อป้องกันเหาไงคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาหาความสัมพันธ์ของภาพกันค่ะ ข้อสองค่ะ เลขสองมาพร้อมกับเด็กสองคน เรามาดูนะคะว่าเป็นภาพอะไร มือและเท้าค่ะ เล็บมือยาวๆ เล็บเท้ายาวๆค่ะ สัมพันธ์กับอะไรคะ สระผม แปรงฟัน หรือตัดเล็บค่ะ คุณครูจะจับเวลานะคะ เด็กๆคิดเลยค่ะ คิดออกหรือยังคะเด็กๆ เมื่อเรามือเล็บยาวขนาดนี้ เราจะทำยังไงคะ ถูกต้องเลยค่ะ เราก็ต้องไปตัดเล็บสิคะ เพราะมือที่มีเล็บยาวๆอย่างเงี้ยนะคะ หรือเล็บเท้ายาวๆอย่างนี้นะคะ จะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคค่ะ เมื่อเด็กเผลอไปใช้มือที่เล็บยาวไปหยิบของใส่ปาก ก็เท่ากับเด็กๆเอาเชื้อโรคใส่ปากอะค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาถึงข้อ ข้อไหนคะ ข้อสามค่ะ มีเด็กสามคน เอาเลขสามออกมาให้คุณครูแล้วนะคะ ข้อสาม เรามาหาความสัมพันธ์ของภาพกันค่ะ นี่เป็นรูปปากเนาะ แต่ลูกศรชี้ไปที่ฟัน อะไรสัมพันธ์กับฟันคะ แปรงสีฟัน สบู่เหลว หรือหวีคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ คุณครูจับเวลาค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆ ฟันสัมพันธ์กับแปรงสีฟันไงคะ เวลาเด็กๆ จะรักษาฟัน ดูแลฟัน เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ เด็กๆ ก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดนะคะ เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะเด็กๆ ข้ออะไรล่ะคะเนี่ย แน่ ข้อสี่ค่ะ มีเด็กสี่คนนั่งอยู่บนเลขสี่ออกมาหาคุณครูแล้ว เรามาหาความสัมพันธ์ของภาพกันค่ะ นี่เป็นภาพอะไรเอ่ย เท้านะคะ เท้าเป็นอวัยวะของร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ อยู่ล่างสุดเลย สัมพันธ์กับเสื้อ รองเท้า หรือหมวกคะเด็กๆ เด็กๆลองคิดสิคะ คุณครูจะจับเวลาค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เท้าก็ต้องสัมพันธ์กับรองเท้าค่ะ เพราะเราจะไม่เดินเท้าเปล่าไปไหนนะคะ เราจะต้องใส่รองเท้าเดินไปนะคะ เพื่อจะป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่มันจะเข้าไปที่เท้าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอยู่ที่บ้าน หรือเด็กๆไปไหน เด็กๆอย่าลืมใส่รองเท้าด้วยนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะเด็กๆ ข้อไหนเอ่ย เรามาถึงข้อที่ห้าค่ะ มีเด็กๆกับเลขห้าออกมาหาคุณครูอีกแล้วค่ะ เรามาหาความสัมพันธ์ของภาพกันค่ะ โอ้โห มือที่มีแต่เชื้อโรคเต็มไปหมดเลยค่ะเด็กๆค่ะ เชื้อโรคเนี่ยมันเล็กมากนะคะ มองไม่เห็นหรอก แต่นี่คุณครูนำภาพมาเพื่อให้เด็กๆเนี่ยลองสังเกตซิว่ามือเราเนี่ยไปจับต่ออะไร อะไรต่อมิอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย มันมีเชื้อโรคปนอยู่นะคะเด็กๆ มือที่เลอะอย่างนี้นะคะ สัมพันธ์กับอะไรคะเด็กๆ การกินอาหาร การนอนหลับ หรือการล้างมือคะเด็กๆ เด็กๆคิด คุณครูจับเวลาค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เมื่อมือเราเปื้อนเยอะแยะมากมายอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะไปหยิบไปจับอะไรเนี่ย เมื่อเราหยิบจับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เด็กๆก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดค่ะ เพราะการที่เราไม่ล้างมือเนี่ย เชื้อโรคเนี่ยมันก็จะอยู่ที่มือเรา แล้วถ้าเกิดเราเผลอเอามือไปหยิบอาหารมารับประทาน หรือเอามาลูบหน้าลูบตาอย่างนี้นะคะ เชื้อโรคก็จะเข้าไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรักษาความสะอาดของมือเรานะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆทำได้กันทุกข้อเลยไหมคะ แหม คุณครูดีใจมากนะคะ ที่เด็กๆรู้จักการหาความสัมพันธ์ของภาพนะคะ เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของเรา แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมของคุณครูสนุกไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำขวัญวันครูกันไปแล้วนะคะว่าคำขวัญวันครูจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้ไว้ในวันครูครั้งที่ หกสิบหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือพัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคตนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยเวลาออกนอกบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ